สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ เมื่อเช้าคนงานมาบอกป้าว่า พี่ช้างเข้า ล้มต้นหมากไปประมาณสามต้น ก็ไม่เป็นไร ป้าจะพามาดูนี่ดูรอยเท้าเขาสิ เนี่ยรอยเท้าเขาจ้ะรอยนี้ใหญ่กว่าจ้ะมาดูรอยเท้ากันเลย แล้วก็อึไว้ให้ป้าดูต่างหน้า หลายกองเลยจ้า มาดู คาดว่าจะมาสองถึงสามตัว อันนี้หมากจ้ะหมากที่เขาล้มไว้ให้ป้าดูจ้ะไปไหนอีกอะตรงนี้อีก นี่ หักไปเรื่อย สนุกสนานเลย ขออย่างเดียวอย่าล้มทุเรียนก็แล้วกัน เพราะทุเรียนปลูกยากมาก มาดูกันมาดูกันจ้ะนี่ เห็นรอยเล็บไหมอืม มาดู หักเยอะแยะเลย ดูหลุมเลย หลุมนี่นี่หลุมพี่ช้างทั้งนั้นเลย นี่จ้ะนี่อีกเขาคงหิวเขาอะเขาก็เลยเข้ามาหากินร่องรอย ล้มไปตามนี้จ้ะนี่รอยเขาล้มหมดค่ะอืมยอดหมากสวยๆขนมครกเลยค่ะช้ำรอยฉี่รอยรอยเท้าใหญ่ไหมคะ?